ประเด็นที่ว่า <coughs> ทั้งเรียนทั้งทำงาน จะต้องเข้าใจเลยว่าเรามาถูกทางแล้วรัฐตอนนี้ชักจะ เข้าใจขึ้นแล้ว เห็นแนวโน้มแล้วว่าสังคมมันล้มเหลวเพราะมันเอาแต่เรียน แล้วมันก็ทำงานไม่เป็น เพราะฉะนั้นมีรัฐบาลนี้กระเตื้อง เห็นโอ้มันต้องมาเอาอาชีวะ มันต้องมาเอาทำงานเป็น ไปดูถูกอาชีวะกดไปเป็นเกรดต่ำเอาไอ้ติดอะไรเรียนมีแต่หัวโต เดิน หน้างุดงุดกลางหน้าใส่แว่นตาโตเนี่ย มันไม่ได้ ไอ้อย่างนี้เนี่ยไปไม่รอดพิสูจน์แล้วยืนยันเขาพอเห็นพอเข้าใจแล้ว เพราะงั้นก็ <coughs> เราก็จะต้อง รู้กระแสของสังคมเขา เราไม่ได้มาผิด แต่มาถูกก่อนเขา ชัดเจนก่อนเขา เพราะฉะนั้น ไอ้เท่าที่เรามีอยู่ในเราอนุโลมไปหาวิชาการเขานี่เสียเวลาและก็ลำบากลำบนไม่น้อย จะทำอย่างไรเราจะบูรณาการ <coughs> การทำงานแล้วก็ให้เด็กเข้าใจที่จะ เสริมสร้างวิชาการซ้อนไปอยู่ในขณะปฏิบัติการ แล้วก็ให้บันทึกให้รู้จักเข้าใจขีดเขียน บันทึกเขียนวิจัยเขียนรายงานเขียนอะไรต่ออะไรออกมาได้ นะถูกต้อง มีศัพท์แสงวิชาการอะไรต่ออะไรพวกนี้ก็ครูก็จะต้องฉลาด ที่จะบอกเขาอันนี้อันนี้นะนี่อย่างนี้เห็นไหมนี่แหละของจริงอันนี้งี้ ไม่ใช่เรียนแต่สลากยามาแล้วไม่เคยรู้ของจริงทุกทีนะ มันอยู่ของจริงแล้วเอาสลากยามาแปะแปะแปะให้เขาไป แล้วก็เวลาเขาเด็กเขาทำจริงกันอธิบายจริงเลยมันนี่โอ้โหผู้ปากเปียกปากแฉะนี่เธอทำได้แล้วนี่เธอทำยังไม่ได้ขัดห้องนี้นี่ทำไป นะ บูรณาการให้เข้าให้ได้เลย นะเป็น two in one ดังชัดเจนเลย ถ้าเก่งอย่างนี้แล้วไม่ต้องไปคำนึงไม่ต้องไปแคร์ในเรื่องของ การเรียนตำราเท่าไหร่เลย เอาตำรามาเปิดขณะที่เขาทำงานไปเราก็เป็นครูอาจารย์เราก็ดูตำรานี่แหละ นี่ก็กางให้เด็กเขาดูตอนกำลังปฏิบัติเลย ยืนยันชี้จะมีกระดานดังเขียนเพิ่มเติมตอนนั้นก็เสร็จเลย ไม่ต้องเป็นห้องเรียนเอาห้องปฏิบัติการอะไรคือห้องเรียนไปในตัวเลย มีทั้งวิชาการและภาคปฏิบัติที่จริง ได้เลยก็ two in one เลย สองสภาพนั้นลงไปเลยเอกสโมสรณาเลย ทวเยนะ ไม่เป็นทวเยนะอันนี้ก็ doing ไม่ใช่เวทนายะ จะมา doing อย่างเดียวก็ไม่ได้ learning doing ใส่เข้าไปพร้อมกัน เป็นเอกสโมสรณาเลยลงไป อย่างลงไปในเป็นหนึ่งได้ทันที สมัยโบราณสมัยพระพุทธเจ้ามันไม่มีเรียนปริยัติก็เรียนอย่างนั้น มันไม่ได้ไปเอาเด่นเอาดีอะไร มันเน้นทำงานปฏิบัติซะมาก เรียนก็เรียนไปเพื่อรู้คร่าวๆพอเข้าใจ สภาวะชี้ตัวชี้อะไรแต่มีกำหนดพยัญชนะบอกชื่อแตกต่างกันบ้างเท่านั้นเอง เขาไม่ได้ไปเอาไปสอบเอา เรียนไปเอา ทำเอกโทตรีอะไรเขาไม่ได้ไปทำ มันก็เลยเขาก็เลยไม่มีอะไรมากมาย แต่สมัยนี้เนี่ยมันเป็นเด่นโน้ตดึงกลับมา เด่นที่พยัญชนะเด่นที่ปริยัติ แล้วก็ดึงกลับคืนมาสวมกับปฏิบัติให้ได้ ถ้าทำอันนี้ได้ลงตัวดี มันก็จบ ดีนะที่โลกยังมีปัญญา คณะรัฐบาลก็ดีคณะ ทั้งส่วนใหญ่ของทางการเขา ก็มีปัญญาก็พอรู้พอเห็น ดีก็มืดบอดไปเรื่อยเราก็ทำไปเราก็มืดบอดไปเราก็โอ้ยนอนหนักหนาสาหัส แต่นี่เขาเห็นก็ดีแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้นโยบายของรัฐมนตรีให้เลิกเรียนตอนบ่าย 2แล้วก็จัดกิจกรรม
นั่นแหละ เข้าหาเราแล้วเราถ้าบางทีเนี่ยบางทีนัดเรียนอยู่แล้วยังบอกยกเลิกก่อนทำงานต่อ ของเรา เพราะถ้าเผื่อว่าสามารถที่จะ ทำซ้อนในนี้ได้เลยบูรณาการซ้อนอยู่ในนั้นได้สำเร็จเลยลงตัว ไม่เป็นไรดีไม่ดีก็บอกตอนนี้ก็ไปบันทึกเอา เธอเข้าไปทำการบ้านบันทึกอะไรแต่พวกนี้ใส่เข้าไปต่อเลยให้เขาไปทำต่อเองบ้างอะไรบ้าง